วิวกล่องสุ่ม Companion Teletubbies ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Teletubbies ที่มากับเพื่อนๆนะคะ ก็คือจะจับคู่กันน้องจะอยู่ด้วยกันสองตัวเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเออตัวเองอ่ะมีเซตนี้แหละอยู่หน้ากล่อง เป็นเซตนี้เลยที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ดังนั้นขอแค่อย่างเดียวก็คือไม่ซ้ำกับหน้ากล่องก็พอ แต่จริงๆอะจริงๆ ถ้าชอบจริงๆจะเป็นเซตพวกนี้นะ น่ารักมาก แต่ด้วยความที่มีตัวม่วงเหลืองแหละ รอบนี้ก็อยากให้ได้ครบเซตเป็นตัวเขียวแดงเพื่อให้อยู่กันสี่ตัวค่ะ ดังนั้นก็จะมาลุ้นตัวนี้กัน อืม แต่ก็อยากได้ secret นะคะ secret เนี่ยไปแอบดูมาแล้ว มันจะเป็นรุ่นน้องโพอาบน้ำกับน้อง เอ่อ ลืมชื่อแหละ น้องวาล่า ใช่ ด้วยกัน น่ารักมาก โอเค มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ตัวไหน มาลองดูนะคะว่าจะได้ตัวไหน <laughs> แอบดูการ์ดก่อน อย่างแรก อุ๊ยผิดด้านน้องอ้าน้องอ่านหนังสือ น่ารักมาก โอเคค่ะ ลองแกะดู ชอบเสียงฉีกมากเลยหนึ่งสองสาม <laughs> เป็นตอนฉีกนี่แหละอ่าอ่านี่ จะเป็นตัวดิสซี่ ดิสซี่นะคะ ดิปซี่ของน้องโพค่ะ แกะนี่ก่อนอุ๊บโอเค น้องโพกับดิปซี่ น้องโพมีดิปซี่แหละแล้วก็อ๋อ อันนี้จะเป็นหนังสือนะคะ เดี๋ยวแกะเพิ่มก่อน หนังสือ อ่า หนังสือทั้งคู่เลย โอเค แท่นวาง น้องต้องมีที่วางก่อนเนาะ ที่วางหนังสือนะคะ จะเป็นหนังสือสองเล่ม สีเหลืองกับสีม่วง คือมันเป็นองค์ประกอบที่แบบตัดกันมากนะคะ นี่ ให้ดู โอเค เดี๋ยวใส่หนังสือให้เขาก่อนอันนี้จะเป็นการวางแบบวางเฉยๆเลยนะ ไม่ได้มีตัวล็อกอะ อันนี้แปลกมากของ ปกติอันนี้จะต้องเป็นตัวล็อกอะค่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยที่ทำแบบไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวล็อกนะคะ นี่ตัวเนี้ย เห็นไหมคะตัวเนี้ย มันจะแค่ ถ้าเป็นน้องหนังสือเนี่ยจะแค่เสียบลงไปโอเค เสียบไม่ได้ นี่น้องเขียวน้องแดง อุ้ยน่ารักมากน้องอ่าจะถ่ายให้ดูนะคะอืมจะเป็นลักษณะนี้ อืม อื น่ารักโอเค ไปค่ะ บ๊ายบาย